ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับสำหรับสมเด็จเนี่ยไงลองโทรสอบถามพระอาจารย์ตุ๊ดูนะครับว่า
ค่ะ
อ่า ยังให้เช่าบูชายังไงนะครับแต่องค์ละสามร้อยหลวงพ่อให้ทำบุญสามร้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ชุดนี้ต้องรีบเก็บต้องรีบบูชากันเพราะว่าหมดแน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะเปิดกู่มายังไงก็หมดแน่นอนฮะอันนี้เบอร์พระอาจารย์ตู้เลยนะครับนะลองโทรสอบถามท่านด่วนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาชมวิดีอาร์ของอาจารย์สมานคลองสามนะครับนะฮะมารับชมต่อกันเลยครับ
ค่ะ
มาคุยกันเรื่องด้านหลัง
ครับผม
ครับผม
กับด้านข้างนะครับ
ครับ
ครับ
นะขอภาพด้านหลังนะครับ นะฮะนั่นนะครับนั่นนะครับด้านหลัง ภาพนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะชัดมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะต้องเป็นเส้นเต็มไปหมดเลยครับตามร่องชายจีวรนะฮะ
ครับ
นะ วันนี้วันนี้ภาพที่
สแกนไม่ชัด
ที่สแกนเนี่ย ไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่
ครับ
ครับผม
ก็ในร่องจีวรก็ยังเห็นอยู่นะครับในร่องจีวรยังเห็นเป็นเส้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 นอยู่นะครับ
ครับ
อืม
นะฮะทุกร่องจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ ครับ
ครับผม
ต่อต่อไปต่อไปที่ร่องฐานนะร่องฐานระหว่างฐานกับองค์พระนะฮะนะฮะก็จะมีเนื้อเกินปิ้นออกมานะครับนะตรงขอบนั่นนะฮะ
อืม
ด้วยแรงปั๊มนะครับก็ขยื่น
อื
ครับ
นะบางองค์ไม่ขยื่นก็ต้องมีเส้นน้ำตกเล็กๆเต็มไปหมดเลยรอบเลยนะครับเป็นเส้น
ม
อื
ดิ่งลงมานะฮะ
ม ครับ
นะครับต่อมาก็ดูตัวที่ตัวสระอิคำว่าเงินนะครับคำว่าเงิน
นั่นแหละครับ
นะฮะ จุดที่สามนะคำว่าเงินนะครับคำว่าเงินเนี่ยตรงหัวจะตรงปลายจะแหลมแล้วก็ตรงโคนก็จะคล้ายๆกับ หางแสงแซว
อื
ก็เรียกมองเป็นว่าลูกศร
ม
คล้ายๆหัวธนูนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
คล้ายๆหัวธนู นะฮะต่อไปเราก็มาดูด้านข้างกัน ครับขอภาพด้านข้างครับฮะด้านข้างเอาเอาทีละข้างฮะขยายด้านข้างทีละข้างครับ
ครับ
อ่าด้านข้างนะครับด้านข้างด้านหน้านะครับด้านหน้าดูชายจีวรนะดูชายจีวรเส้นที่หนึ่ง อันนั้นด้านหลังด้านหลัง
ครับด้านหน้า
ด้านหน้าหน้า
อ่าด้านหน้านะคะนะฮะดูชายจีวรเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองฮะจะมีจะมี
ครับพี่สดครับครับผม นะ
เนื้อเกินเป็นเส้นคมเลยนะครับนะฮะนั่นนะครับเป็นเส้นคม
อื
นะครับ
ม
ทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งทั้งชายจีวร
ครับผม
อีกชายหนึ่งชายบนนะฮะ
ชายบนด้วยครับ
ตรงบนก็มีนั่น
ฮะ
ครับผม
นะครับนั่นนะครับ
อันนี้ต้องคมใช่ไหมครับอาจารย์
เราต้องคมว่าเป็นขอบเป็นเส้นคมเลยนะครับ
ครับ
อืมครับ
นะฮะนะครับส่วนด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็เป็นเส้นสุดท้ายคือเส้นบนสุดนะฮะ
ครับ
ในเส้นบนสุดก็มีเนื้อเกินเหมือนกัน
อืม
แหลมคมขึ้นมาชนกับแขนนะครับ น่านั่นนะครับ
อันนี้ต้องคมเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องคมเหมือนกันครับ
ครับ
นะฮะ
ครับอขอภาพอีกข้างหนึ่งฮะเดี๋ยวอธิบายอีกข้างหนึ่ง
ครับผม
ครับอีกข้างหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมบอกกับท่านผู้ชมว่าจะเป็นรอยบ้างสามรอย
อืม
นะครับเป็นรอยตะไบฮะช่างจะแต่งตะไบอย่างนี้ทุกองค์ครับ
ครับ
เป็นลักษณะเฉียงลงมา
อืม
อืม
นะเป็นลักษณะเฉียงลง
แต่งเข้าพิมพ์ตัดไปเลยนะเพราะจริงๆตรงนั้นตรงนั้นเป็นพิมพ์ตัดใช่ไหม
ฮะฮะ ครับ
เป็น
ครับอาจารย์
ครับ
ร่องจีวรนะครับ
ครับผมฮะ
เป็นร่องจีวรนะแต่ง
ร่องจีวรนะครับ
ฮะ
ตามร่องจีวร
ครับ
นะครับสามสามสามที่นะฮะ
ครับ
อืมถือว่าแต่งเพิ่มขึ้นมาเพราะจริงๆจะเป็นรอยเป็นรอยตัดใช่ไหมครับอาจารย์
สามที่ครับ เอาเป็นรอยตัดรอย
ใช่ครับ
ครับผม
ปั๊มตัดนะครับใช้พิมพ์หน้าพิมพ์หลังมาชนกันนะ
นะฮะ ครับผม
มาชนกันแล้วก็ตัด
ก็ดูจากหัวไหล่ท่านลงมานะฮะก็เห็น
อืม
ครับครับ
เป็นรอยเป็นรอยตัด
ครับ
ครับเป็นรอยตัดครับ
อืม
ต่อไปจุดที่สองฮะจุดที่สองตรงสังคติ หน้าหน้าตรงขอบสังคติฮะมาชนกับชายจีวรนะฮะจะมีเนื้อเกินออกมานะครับอ่าแหลม
อืมอันนี้เห็นชัดครับ
ครับ
เลยนะฮะแหลมเลยนะครับ
อันนี้ชัดเลยนะฮะ
นะเส้นนั้นนะครับ นะท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับ
ครับผม
ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมจดไปด้วยนะครับผมนะฮะ
ครับจดไปด้วยครับครับต่อไปอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็
ฝั่งซ้ายครับ
มีเส้นเส้นเดียวพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะ
ครับผม
อ่าพูดไปแล้วต่อไปดูก้นฮะก้น ก้นอันนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับต้องขออภัยจริงๆเดี๋ยว
นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งนะครับ
เลยฮะ
ภาพก้นนะครับภาพก้นอีกภาพ
เอาภาพก้นขอก้นอีกภาพหนึ่งทีฮะอ้าวนี่แหละครับ
อ่านี่ครับ
อื
นี่แหละครับดูก้นอันนี้ดีกว่านะฮะข้างใต้นะข้างใต้ก้นเนี่ยจะต้องอุดเป็นสีทองเหลือง
ม อื
นะครับก้นนะฮะก้นเป็นสีทองเหลือง
ม
นะครับ
อันนี้ทุกองค์เลยไหมครับอาจารย์
ทุกองค์ครับทุก
ครับผม
ทุกองค์นะครับ
องค์เป็นสีอื่นไม่ได้นะครับ นะฮะก้นอุดเป็นสีทองเหลืองแล้วเนียนแน่นเปี้ยเลยครับ
ครับ
อื
นะฮะ
ม
นะครับ สองให้มาดูที่โค้ดครับโค้ด โค้ดเลขหนึ่งหนึ่งห้าอยู่ข้างบนหนึ่งสี่อยู่ข้างล่าง นะนี่นะครับนี่ครับขยายดูท่านผู้ชมนะที่ที่ชมอยู่ทางบ้านนะแล้วก็คิดจะซื้อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า
ครับ
ต้องจำเลขโค้ดให้ได้นะครับ นะฮะ บางอย่างเนี่ยฉีดออกมาในใกล้เคียงแต่โค้ดไม่ได้
อืม
นะครับ บางทีพระแท้ไม่มีโค้ดแล้วก็มาต่อกันใหม่ก็มี นะครับ
ครับ
อืม
ต้องจำโค้ดให้ได้จำเลขสี่กับเลขห้านะฮะแล้วก็เลขหนึ่งของแท้ไม่สวย
อืม
นะครับของปลอมสวยมาก
คลิป
ครับผม
ยิบเลยเขียนเขียนบรรจงอ่ะ
ครับ ตั้งใจฮะ
<laughs> ครับผม
เขียนบรรจงนะฮะไอ้ที่
ตั้งใจ
ฮะ
สวยนี่หมายความว่าเขียนบรรจง
ครับผม
นะเลขสี่จะบรรจงเลขห้าม้วน
อืม
ตรงหางโอ้ยบรรจงมากสวยงามนะครับของของแท้ตอกอย่างนี้แหละฮะไม่สวยงาม
ครับผม
ครับ
นะฮะแล้วก็วงกลมด้านข้างรอบๆก็จะไม่ติด
อืม
อ๋อครับผม
จะไม่ติดเต็มนะฮะ
อ่าไม่ติดเต็ม
ติดไม่เต็มวงนะครับ
อ่า บางทีบางทีติดข้างบนบ้างติดข้างล่างบ้างติดด้านข้างบ้าง
แล้วแต่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วแต่จะตอกครับ
อาจารย์ครับผมนะฮะ
ครับ
เพราะว่าการจับตอกก็ใช้ครีม ใช้ครีมปากกาจับก็
อืม
บางทีก็เอียงไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ
อืมครับ
อืม
นะฮะ
เพราะโค้ดบางทีต่อเข้าผิวโลหะแล้วตอกไปมันก็ไม่เต็มอยู่แล้วเพราะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
โค้ดมันเป็นกลม
อ่า
ครับผม
ต่อมาดูที่สามฮะที่สามที่สามก็ดูที่ก้นขยายก้นให้เต็มเลยนะครับดูเส้นนะดูเส้น อ่าเนี่ยฮะเส้นเส้นของจะเป็นเส้นโค้งเวียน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 โค้งโค้งโค้งอย่างนั้นนะครับน่านั่นนะครับนั่นนะครับเป็นเส้นอย่างนั้นเนี่ยเส้นที่เกิดจากแรงปั๊มลงไปจริงๆแล้วเส้นนี้
อ่าครับ
อืม
เป็นเส้นโลหะที่ตรงนะฮะรีดมาเป็นเส้นตรง
ครับ
ครับผม
แต่แรงปั๊มลงไปเนี่ยก็ทำให้งอโค้ง
อื
ครับผม
นะครับนะทำให้งอโค้งภาษาเซียนเขาเรียกว่าวงเดือน
ม
ครับ
ครับ อืมเป็นเส้นเส้นวงเส้นวงเดือนนะครับ
<coughs> ขออภัยครับ นะเขาจะพลิกดูก้นว่าเป็นเส้นวงเดือนไหม
อื
วงเดือนต้องเป็นธรรมชาติมีเส้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ
ม ครับผม
ถ้าของปลอมก็ใช้หินเจียเอาให้โค้งนะฮะจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ครับผม
ครับ
หนึ่งห้าเนี่ยจำแบบตำหนิที่ผมพูดแล้วก็ต้องจำโค้ดแบบที่ผมว่านะครับจำเลขขอขยายเลขชัดๆอีกทีนะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
อืมอันนี้ต้องจำเลขนะฮะ
นะ อ่าเลขห้าเนี่ยเดี๋ยว ที่ตัวหนังสือข้างล่างเขียนหลวงพ่อเงินปีสองสี่หนึ่งห้าถ้าของปลอมนะฮะเลขเป็นอย่างนั้นเลย เลขห้าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
อืม คือเลขเลขมาจากคอมอะครับอาจารย์
สวยเลย สวย
ครับ
คมฮะเพราะเขา
เลยบรรจงเขียนสวยเลย
ฮะ ฮะ
ถ้าถ้าของแท้จะไม่สวย
ครับผม
อืมครับผม
นะครับจำไว้นะครับจำไว้นะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้โค้ดเขาก็ทำจากคอมขึ้นมาฮะ
ฮะทำจาก
ฮะ
ครับ
ของมาสวย
ครับผมนะฮะ
สวยเนี่ยของแท้ไม่สวย
แกะจากคอมก็จะสวยครับผม
ครับแกะจากคอมขึ้นมาใช่ครับ
นะครับ
นะฮะ
อ่า
คือคนทำทำปลอมเขาก็ยัง การศึกษาเขายังศึกษาเรื่องพระยังไม่ลึกซึ้งนะครับผมก็เลยยัง
ครับครับ นี่ฮะจำก้นนะ
ยังมีนะครับ
คือฟอนต์ฟอนต์ตัวนี้เป็นฟอนต์เก่าอะฮะ
ถ่ายให้ดูนาน
ครับ
ฮะ
พอฟอนต์เก่าเนี่ยพอพอมายุคนี้ฟอนต์ตัวนี้หาไม่เจอแล้ว
อ๋อ
ครับผม
นะครับฟอนต์ตัวนี้ไม่มีแล้ว
อ่า
ในการแกะ
ไม่มีแล้ว
เป็นฟอนต์ฟอนต์ใหม่ใช่ฮะ
ในการแกะโค้ดนะครับผม
ครับ
นะครับผมนะครับ
นะครับ ก็เลยโชคดีว่าไม่มีฟอนต์เก่าอยู่นะครับถ้ามีฟอนต์เก่าอยู่นี่
ใช่ครับ
ครับ
เป็นเรื่องเลยนะครับผม
<laughs> นะครับ
ของที่ทำไม่สวยนี่แหละปลอม
นะครับ
ครับหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านี่ถือว่าเป็นเป็นความรู้อย่างที่ว่า บางหลายหลายท่านเนี่ยเอามาให้ดูเนี่ยพอบอกไม่ดีครับเอ้ไม่ดียังไงมันตรงหมด คือจุดสำคัญเลยนะฮะที่ผมดูเลยนะฮะจุดสำคัญของหลวงพ่อเงินนะฮะชายจีวรจีวรด้านข้างนะฮะที่จะมี
ค่ะ
พระปั๊มเนี่ยเขาจะมีรอยตัด
ค่ะ
แต่ว่าชุดหลวงพ่อเงินชุดเนี้ยเขาจะมาแต่งจีวร
ค่ะ
ฮะทางรอยตัดเนี่ยจะมีจีวรผ่าไปสามเส้น เนี่ยดูตรงนี้พอก็ดูปุ๊บพอไม่มีจีวรปุ๊บเป็นรอยตัดทั้งหมดเนี่ยเพราะส่วนของเก๊ส่วนมากจะตัดเป็นรอยตัดไปเลย
ค่ะ ค่ะ อ่ะป่านนี้เดี๋ยวเขาทำแล้ว <laughs> พอเราบอก
นะฮะ พอเป็นรอยทำยากทำยากทำยากนะฮะ
อ๋อทำไม่ได้อืมค่ะ
พอเป็นรอยตัดเนี่ยก็ไม่ต้องส่องกันแล้วเก๊เลยฮะ
ค่ะ อืมเป็น
บางคนเอ๊ะทำไมไม่เออทำไมยื่นพระเลยก็คือเขาดูตรงนี้ก็รู้แล้วฮะมันดูง่ายฮะเพราะว่าทางจีวรท่านเนี่ยจะมีสามอ่าเป็นสามเส้นนะฮะ
เป็นจุดตาย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พระเนี่ยพอตัดเนี่ยจะเป็นเป็นรอยตัด นะฮะแต่นี่เขาจะมีรอยจีวรสามเส้น
ค่ะ อืม
นะฮะคุณคุณผู้ชมถ้ามีปีหนึ่งห้าเนี่ยคุณผู้ชมหยิบมาดูเลยมีจีวรไหมถ้ามีจีวรก็เข้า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 ท่าครับ
ค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูจุดอื่นๆค่ะ
เข้าหลักอะ ฮะดูไอตัวอุด ตัวอุดเนี่ยถ้าเป็นทองแดงก็จบต้องเป็นทองเหลือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องปิดแน่นเพราะว่าพอปิดทองเหลืองพวกเขาเจียเลย
ค่ะ
เขามาแต่งเจียอีกทีแล้วค่อยตีโค้ด
ค่ะ
นะฮะแล้วบล็อกวงวงเดือนของเก๊เนี่ยจะโค้งเลย
ค่ะ
วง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 เลยอันนี้ก็ โค้งแบบวงไม่เป็นวงนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็พิจารณาดูได้คือชุดเนี่ยผมว่าสำคัญนะอาจารย์สมานมาบอกตรงเนี้ยสำคัญเพราะส่วนมากเซียนเขาจะดูตรงชายจีวร
อืมค่ะ
นะฮะเพราะว่าของเก๊เนี่ยเป็นตัวตัดเลย
ค่ะ
จะไม่เห็นชายจีวรนะฮะขอฝากไว้เลยนะสำหรับปีหนึ่งห้าส่งมาให้ผมดูเยอะนะครับก็ถ้าดูว่าชายจีวรมีมีการแต่งมีอะไรเงี้ยเข้าพอเข้าขั้นแล้วนะฮะแล้วค่อยส่งมาดูโค้ดดูอะไรอีกทีหนึ่งนะครับดูตัวฟอนต์ดูอะไร
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ แล้วก็บอกข่าวดีแฟนรายการน่าจะสักเดือนหน้า
ครับ ครับ
อาจารย์สมานจะมาออกสด
ทุกวันพุธทุกวันพุธนะฮะก็
ค่ะ เดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
หาเรียนเชิญท่านมานะฮะก็อยากให้ท่านมานั่งคุยออกอากาศสดกันแล้วมาคุยสายกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
นะครับใครมีปัญหาเรื่องทางพระอ่าโทรมาคุยได้เลยการเมืองคุยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ยืมเงินคือคุยไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ความรักปรึกษาก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะเราปรึกษาเรื่องพระอย่างเดียวนะคะ
พระอย่างเดียวนะฮะ
แล้วก็เห็นอาจารย์สมานบอกว่าแฟนรายการไปหาที่ร้านเยอะนะคะก็ท่านไหนที่อยู่กรุงเทพนะคะ
เยอะเยอะเยอะมากครับ
ก็เรียนเชิญอาจารย์สมานเนี่ยอยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะคะ
ครับผม
หยุดวันจันทร์
ครับผม
ก็สามารถแวะไปได้ พันทิพย์งามวงวานเนี่ยก็คือว่ามีร้านพระเครื่องให้คุณผู้ชมได้สามารถเลือกชมได้หลายหลายร้านมากนะคะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าทางสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะคะโดยท่านพยับคำพันธ์เนี่ยเป็นนายกสมาคม
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ก็ค่อนข้างมีกฎเหล็กนะคะในการการันตีเรื่องพระนะคะว่าอยู่บนพันทิปเนี่ยที่เป็นร้านใช่ไหมคะพี่กบที่เป็น
ครับ ครับใช่ฮะ
ร้านที่อยู่บนห้างนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสมาคมทั้งหมด อันนี้ก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่ายืนยัน
คือถ้าขายพระเก๊นี่เขาเขา ไล่ออกเลยเอาพูดภาษาชาวบ้านคือไล่ออกเลยไม่ให้อยู่บนห้างเลยฮะ
ค่ะ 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 ก็คือว่าเหมือนกับว่าเป็นการการันตีแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันอีกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณผู้ชมสบายใจได้ก็เรียนเชิญที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามได้
นะฮะ ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับผมฮะและอาจารย์สมานทองสามก็เป็นอุปนายกของสมาคมพระเครื่องผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ